สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดัชนีปิดที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบจุดเจ็ดแปด จุด ลดลง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จุด คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดสองแปด ล้านบาทนะครับ ถือว่าปรับตัว ลดลงเพียงเล็กน้อย แต่ว่าปริมาณการซื้อขายหรือ volume trade วันนี้ต้องถือว่าหดตัวนะว่าไม่ถึง ห้าหมื่น ล้านนะครับ ผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะทราบว่าสัปดาห์หน้านะครับ ทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมา ต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับ จะมา สรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยตลอดทั้งวันในวันนี้รวมถึงแนวโน้มสัปดาห์หน้านะครับ ภาพของตลาดหุ้นจะ เคลื่อนไหวไปทิศทางใด เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรสักครู่ครับ คุณกรภัทรยังไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมานะต่อสายกันไปถึงคุณกรภัทรอีกครั้งหนึ่งสักครู่ครับ อ่าคุณกรพัฒน์ไม่น่าจะว่างนะครับอ่าเรามาถึงช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE กันมีการเกาะติดหน้ากระดานนะต้องบอกว่ามี หุ้นได้หลายตัวถือว่ามีความ น่าสนใจและมีความโดดเด่นนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับอ่าคุณกรพัฒน์เข้ามาพอดีสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณกรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็ลบไม่ถึงสองจุดนะครับแต่ว่าปริมาณการซื้อขายนี่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายครับวันนี้ครับ
ครับตลาดเองต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นการแกว่งตัวนะครับสัปดาห์นี้เซ็ตรอ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับซึ่งเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่า ภาพที่ตลาดคาดการณ์ความเสี่ยงของวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็ yield curve เนี่ยนะครับมัน price in เข้าไปใน ระดับการคาดการณ์ตลาดมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากครับว่าวันที่สิบสามนะครับเวลาทุ่มครึ่งนะครับทั้งหมดจะจับจ้องไปที่ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐว่าจะออกมา แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยือนเยียลดลงจาก แปดจุดสาม นะครับอย่างที่ตลาดคาดไหมนะครับหรือว่าตัวเลขจะสร้าง negative surprise เรื่องขึ้นมาอีกนะครับอันนี้คงเป็นอะไรที่ต้องติดตามกันก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ตลาดเองเนี่ยนะครับมองว่าค่อนข้างจะ selective นะวันนี้นะครับแต่เราเห็นข้อดีนะครับดูเหมือนตลาดเองจะเริ่มเชื่อมากขึ้นนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเราเองเนี่ยนะครับน่าจะ เจอจุดที่แย่สุดผ่านพ้นไปแล้วนะครับเพราะว่าพ้นวันนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่เข้าสู่นะครับฤดูหนาวนะครับแล้วก็ภาวะฝนหนักๆไม่น่าจะมีแล้วนะครับขณะที่ตัวปริมาณน้ำในหลากหลายพื้นที่เริ่มลดระดับลงมานะครับประมาณสัก สิบถึงสามสิบ เซนก็ถือว่าเป็นภาพที่ทำให้ตัวหุ้นพวกธีมค้าปลีกนะครับการบริโภคนะครับหรือว่าหุ้นซ่อมแซมบ้านเนี่ยเริ่มมีแรงดึงกลับขึ้นมาครับผม
ครับผมนะเรียกว่า ก็ตรอในส่วนของเงินเฟ้อเนาะเรียกว่าในวันที่ สิบสาม ตุลาคมตรงจุดนี้ สัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อออกมา อ่าเอ่อมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้หรือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้เนี่ยคุณกพัฒน์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่าตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์หน้า
ครับ ครับสองแนวทางนะครับถ้าตัวเลขออกมามากกว่าตลาดคาดนะครับ ออกมา แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งหรือว่ามากกว่านั้นขึ้นไปเนี่ยต้องบอกว่าตลาดเองจะมีแนวรับที่ลึกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นแนวรับของตลาดแล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่จำกัด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับแต่กรณีออกมา in line หรือไม่ได้แย่กว่าคาดมากนะครับเราให้น้ำหนักเป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดตัวเลขพลิกโผนะครับลดลงมา แปด หรือว่า เจ็ดจุดเก้า เนี่ยนะครับ เป็นตัวเลขที่ดีกว่าตลาดคาดเนี่ยเซ็ตอาจจะดีดตัวได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง จุดนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด จุดนะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูตัวเลขเลยนะครับสำคัญครับผม
ครับหรือว่าตัวเลขจะเป็นตัวปัจจัยชี้ขาดในส่วนของตลาดหุ้นสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับตรงจุดนี้
ใช่ครับ แต่ถ้าถามมุมมองเราเนื่องจากว่าดูจากสัญญาณแล้ว นักลงทุนโดยส่วนใหญ่มีการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้ามาพอสมควร เราให้น้ำหนักนะครับว่าอาจจะเกิดภาพที่ไม่ได้เอาคาดอะไรมากมายนัก หรือว่าโอกาสในการฟื้นตัวตลาดมีมากกว่าครับผม
ครับผม ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ Play Safe สัปดาห์หน้า เอาเงี้ยคุณกรภัทรมองดู sector ไหนกลุ่มไหนเป็นพิเศษครับตรงจุดนี้ครับ
ครับ ต้องเล่น domestic play นะครับ ธนาคารก็ บี บี แอล เอส ซี บี นะครับ กลุ่มการบริโภค Makro นะครับ หุ้นตัว Home Pro ถือว่าเด่นนะครับ เช่นเดียวกับตัวพวกหุ้น Consumer นะครับ อย่างพวก เจ เอ็ม ที เจ Mart นะครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินเนวาสได้มุมมองกันไปแล้วผมว่าก็ต้องมานั่งลุ้นกันครับสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อในซึ่งของสหรัฐจะออกมาในวันที่ สิบสาม ตุลาคมหรือในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่แบบว่าอ่ะมีผลต่อตลาดหุ้นนะแต่อย่าลืมว่าตลาดหุ้นบ้านเรานี่ปิดทำการนะครับในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นี้นะเราคงจะได้กลับมาเทรดอีกทีนึงก็ในส่วนของสัปดาห์หน้าในวันจันทร์นะครับที่ สิบเจ็ด ตุลาคมตรงจุดนี้นะนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับถึงช่วงของสี่หุ้นสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับเรียกว่ามี หุ้นในหลายตัวนะครับแม้ว่าสภาพโดยรวมจะซบเซาแต่ก็มี สี่หุ้นสวิงมีความโดดเด่นเริ่มจากตัวแรกคือตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบสี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สาม บาทคิดเป็น สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สองนะครับ เค ดับเบิลยู ไอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาท เก้าสิบสอง สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่ สตางค์คิดเป็น สิบห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะหุ้นธนาสิรินะครับต้องถือว่าวันนี้เล่นได้ค่อนข้างเฉียบคมนะครับปิดที่ สองบาท แปดสิบหก ตังค์เพิ่มขึ้น สี่สิบสอง ตังค์คิดเป็น สิบเจ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สามและตัวที่สี่นั่นคือตัวของ T plus นะครับราคาหุ้นปิดที่ สามบาท สิบสอง สตางค์เพิ่มขึ้น สิบ สตางค์คิดเป็น สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่หุ้นสวิงถ้าเกิดนักสนใจด้วยว่าแหมหยุดยาวๆแบบนี้ก็หาสักหนึ่งวันนะครับศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับ ดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการซื้อขายสี่หุ้นสุดสวิงในวันจันทร์หน้านะครับตรงจุดนี้วันนี้ช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ เมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับแนะนำมาสองตัว นะครับตัวแรกคือของเซนเทลนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าย่อในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่ สี่สิบแปด บาทถ้าเกิดว่าหลุดนะครับแนวรับไปที่ สี่สิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์สำหรับแนวต้านที่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ถ้าเกิดว่าทะลุนะฮะเราเจอกันต้านหน้าที่ ห้าสิบสอง บาทวันนี้ราคาหุ้นของเซนเทลปิดที่ สี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับเรียกว่า ปรับตัวนะถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามหุ้นตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมีความโดดเด่นนะครับตัวของ CENTEL เองนะซึ่งวันนี้นะครับเรียกว่าราคาวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้า สตางค์นะครับคิดเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ถือว่าเทรดไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะกว่าล้านบาทนะครับเรียกว่าปริมาณการหมุนเวียนของหุ้นก็เกือบเกือบสองล้านเก้านะสองล้านเก้าแสนหุ้นตรงจุดนี้นี่คือ แซบแรกนะมาถึงแซบที่สองนั่นคือตัวของหุ้นไวโลจิสติกนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอาจจะแบบว่า แรงซื้อเริ่มกลับมาแล้วนะครับเรียกว่าให้แนวรับที่ สิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้เจอกันรับถัดไปที่ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ถ้าเกิดว่าตีทะลุเจอกันต้านหน้าที่ สิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของไวโลจิสติกปิดที่ สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น สี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ ช่วงของรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม